สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจนอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาแปลกแหวกแนวมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้มาร้องเพลงนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับศิลปินที่เรารักทั้งหลายแหละนะคะ แต่ว่าเราจะมา unbox กีตาร์ของเรานะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้แล้ว ก็ถ้าใครได้เห็นคลิปร้องเพลงก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นเจนนะคะ ถือกีตาร์ตัวหนึ่งที่เป็นสีดำนะคะ จะใช้น้องกีตาร์ตัวนี้นะคะ ในการอัดคลิปในช่วงหลังๆมานี้ ก็จริงๆก็เพิ่งได้ตัวนี้มาไม่นานมานี้เองนะคะ ก็วันที่ลงคลิปร้องเพลงรักนิรันดร์นะคะ วันนั้นก็เป็นการได้กีตาร์มาวันที่สองนะคะ แล้วเราก็ลงทุนนั่งอัดคลิปนั่งแบบอัดกีตาร์ตัวนั้นเลยเพื่อที่จะร้องเพลงนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะชื่นชมเสียงอันไพเราะของน้องเต็มๆนะคะ ก็ไปรับฟังเพลงที่เจนเคยร้องก่อนหน้านี้ได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีน้องมาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดกระเป๋ากันเลยดีกว่านะคะ จะ unbox ของน่าจะต้องเป็นแกะกล่องไหมแต่ว่านี่เปิดกระเป๋านะคะ เพราะว่ากล่องเราได้สูญหายไปตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาเปิดกระเป๋ากันว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ สวยมากๆนะคะทุกคน เราก็อยากจะให้ทุกคนได้ยนโฉมน้องกันนะคะ ว่าแบบน้องหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ และนี่นะคะก็เป็นกีตาร์นะคะตัวที่สี่ของเรานะคะ ซึ่งถามว่าทำไมมีเยอะขนาดนี้นะคะ ก็เริ่มแรกเนี่ยก็ก็จำไม่ได้นะคะว่าใครให้มาบ้างนะ เพราะว่ามันหลายตัวแล้วมันก็นานมากแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่ามีสี่ตัวของเราแล้วกันนะคะ เป็นกีตาร์ไม้ตัวหนึ่งกีตาร์โปร่งตัวหนึ่งกีตาร์ Enya แบบนี้แหละตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นคนละแบบกันนะคะ แล้วก็มีอันนี้ล่าสุดก็เป็น Enya เหมือนกันนะคะ EnyaNovaGo ตามชื่อคลิปเลยนะคะ เอส พี หนึ่ง ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าเหมือนตัวเนี้ยมันจะมีลำโพงภายในตัวด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็จะมีปุ่มตรงนี้ไว้สำหรับกดเพื่อที่จะแบบเปิดเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็น้องก็มีที่ชาร์จข้างหลังด้วยนะคะ เป็นแบบเหมือนชาร์จโทรศัพท์เลยอะคือตอนที่เรายังไม่ได้มาเราก็ไปศึกษาใช่ไหม แล้วก็จริงๆ Nova Go อะเขามีหลายหลายแบบมากเลยนะ ที่เป็นไฟฟ้าเลยก็มีอะไรเงี้ย แล้วก็ Nova Go ธรรมดานะคะ แล้วก็น้องอาจจะแบบอาจจะไม่เชิงเป็นโป่งไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ต้องไปหาดูกันนะคะทุกคน ก็ถามว่าทำไมถึงเลือกซื้อตัวนี้มานะคะ จริงตอนแรกอะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าอยากจะซื้อมาเลย แต่ว่าเราอะดันไปเลื่อนผ่าน Shopee Shopee เป็นเหตุนะคะ แล้วทีเนี้ย ก็รู้สึกว่าทำไมน้อง น้องหน้าตาดี แล้วก็รู้สึกว่า body สวย แล้วก็มีสีที่เราชอบก็คือสีดำตัวนี้นั่นเอง จริงๆตัวของ Nova Go เอส พี หนึ่ง อันเนี้ยมีหลายสีมากนะคะ มีสีเขียว สีม่วง อ่า สีฟ้า สีชมพูนะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็คิดว่าประมาณนี้อะไรเงี้ย แล้วก็แต่ว่าเราอะเลือกสีดำแบบนี้มา เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราชอบชอบความแบบสีดำ แล้วก็จริงๆน่าจะมีสีขาวอีกตัวหนึ่ง แต่เราแบบกลัวเลอะเออเป็นเป็นคนที่แบบ คือถ้าสมมุติจะเป็นสีขาวก็คือแบบไม่ค่อยระวังอะคือขนาดแค่ เป็นกีตาร์ตัวเนี้ยเราแบบต้องคอยแบบเฮ้ยข้างหน้าจะชนไหมข้างหลังจะชนอะไรหรือเปล่าเวลาจะออกมาเล่นทีนึงนะคะ เราเป็นคนแบบ ขี้กังวลมากเพราะว่าแบบกีตาร์ตัวเก่าๆของเราอะเราก็คือชนจนมันเป็นรอยอะ คือบางทีนั่งอยู่ข้างๆหรือแบบนั่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ชนแล้วอะคือถ้าสมมติเป็นสีขาวมาเนี่ยมันน่าจะแบบ น่าน่าจะไม่ไหวนะคะอย่างน้อยเป็นสีดำอย่างน้อยมันก็แบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องระวังอยู่ประมาณนึงเลยนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งซื้อมาคือเราก็ไม่อยากจะให้น้องมีรอยด่างหรือว่าอะไรที่แบบเป็นความซุ่มซ่ามของเราอะอะกลับมาในการเล่าของเรานะคะก็คือเราเลื่อนผ่าน Shopee ใช่ไหมแล้วเราก็เห็นน้องตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าทรงมันสวยมีสีที่เราชอบเราไปศึกษาข้อมูลหลายๆอย่างมาแล้วเราก็เลยแบบเออน่าสนใจอยากจะได้ประมาณนึงด้วยอะไรเงี้ยคือเหมือนตัวเนี้ยอยู่ที่ขนาดสามสิบห้านิ้วนะคะเป็นไซส์แบบ ไม่เชิงมินินะเพราะว่ามินิมันจะเล็กกว่านี้ใช่ไหมเป็นเหมือนแบบ ไซส์สำหรับสาวตัวเล็กหรืออะไรเงี้ยใช้ได้นะคะมันแล้วมันก็ไม่ได้หนักด้วยนะคือถือแบบ เบามากๆแล้วก็คืออย่างกีตาร์ก่อนหน้านี้ของเราอะน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดนิ้วได้นะคะเพราะมันใหญ่แบบมันโคร่งมากอะไรเงี้ยแบบคือเราวางมือได้แบบถนัดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้กีตาร์ตัวนี้มาวันแรกที่เราเล่นอะคือเราเกร็งมากอะเพราะว่ามันเมื่อยอะคือเราไม่รู้จะไปวางตรงไหนจะวางยังไงให้มันถนัดมือดีเพราะมันเล็กไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่ารวมๆแล้วก็คืออ่ะมันก็ต้องแบบปรับตัวนะคะเราตั้งใจจะซื้อน้องมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยคือมันพกพาไปไหนสะดวก แบบง่ายๆแบบสะดวกมากนะคะเพราะว่าตัวมันเล็ก คือเหมาะสำหรับสายที่จะต้องไปเที่ยวหรือว่าอยากพกกีตาร์ไปแบบไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปแบบขับรถชิลๆหรืออะไรเงี้ยคือพกไปได้แล้วก็ไม่ได้เกะกะเลยนะคะเพราะว่าคือหนึ่งคือน้ำหนักเบาแล้วก็ตัวเล็กด้วยอะไรเงี้ยพกพาสะดวกแล้วก็เขาก็มีกระเป๋าแถมมาให้ด้วยนะคะจริงๆของแถมมีเยอะมากนะคะเดี๋ยวมารีวิวกันนะคะว่าของของแถมในกีตาร์เราแบบมีอะไรมาบ้างนะ อ่ะเรามาดูของแถมของเรากันนะคะว่ากีตาร์ EnyaNovaGo เอส พี หนึ่ง ของเราที่เราซื้อมานะคะมีอะไรบ้างข้างในนะคะ เจนก็จะมีอ่าใบเสร็จรับเงินนะคะที่เราสั่งมาก็จะมีรายละเอียดของอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน แล้วก็เขาจะมีถุงแบบนี้มาให้นะคะ ใส่ของแถมของเราข้างในซึ่งเยอะล้นหลามมากๆนะคะ อย่างแรกก็คือที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขามีสายชาร์จใช่ไหมก็คือเขาจะมีตัวสายชาร์จมาให้ด้วยนะคะ ที่เรายังม้วนเก็บดีอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ อย่างที่บอกไปว่า บอกไปไหมเมื่อกี้นี้ ตัวชาร์จของน้องอะ่ะ ก็คือเป็นหัว Type C คือแบบชาร์จข้างหลัง แล้วก็แบบต่อกับอะแดปเตอร์หัวชาร์จโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ คือมันเป็น feel แบบเหมือนเวลาเราชาร์จโทรศัพท์เครื่องนึงได้เลยอะไรเงี้ย ก็แค่แบบเปลี่ยนจากโทรศัพท์มาเป็นกีตาร์นะคะ มันก็จะแบบมีไฟขึ้นนะ ตามที่เราได้ดูในคู่มือของที่เขาให้มานะคะ อันนี้เขาก็จะมีคู่มือแถมมาให้ด้วยนะ อันนี้นะคะเขาจะมีคู่มือแถมมาให้ด้วย ข้างในก็จะแบบ มีภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาไทยอ๋อไม่มีไทยสิ อ่า มีไหมนะ เขาจะมีภาษาจีนนะคะ ก็ไปเลือกเอานะคะ ว่าเราจะอ่านภาษาไหนกันนะ ก็ข้างในเขาจะมีบอกนะคะว่า ถ้าสมมุติเราชาร์จเนี่ย มันจะขึ้นไฟอะไรยังไงนะคะ ก็เท่าที่ได้อ่านมา แล้วก็ จากที่ชาร์จวันนั้นนะคะ เจนชาร์จไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็เต็มแล้ว อาอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เจนได้กีตาร์มานะคะ ไม่แน่ใจว่า มันลดไปประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ว่า เหมือนตอนนั้นก็ชาร์จอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็เต็มนะคะ ตอนชาร์จเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นตรงกลมๆใช่ไหมที่เราบอกว่ามันจะมีไฟเป็นแบบสำหรับเปิดไฟฟ้านะคะ ถ้าสมมุติว่ากำลังชาร์จอยู่อ่ะจะเป็นไฟกระพริบนะคะ แล้วก็ถ้าเต็มเนี่ยมันก็จะหยุดกระพริบแล้วก็แบบเป็นไฟค้างไว้อะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าแบบเราไม่รู้นะคะว่าแบบเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าน้องจะหมดแบตเตอรี่เมื่อไหร่นะคะ จริงๆมันก็จะมีไฟกระพริบตรงนั้นแหละแจ้งเตือนนะคะแบบน่าจะเป็นสีแดงแบบกระพริบนะคะ ว่าแบบจะหมดแล้วอะไรเงี้ยให้เราไปรีบชาร์จนะคะ ก็น้องก็มีบอกนะคะว่าให้เราไปรีบชาร์จด่วนอย่างนี้ แล้วของแถมอย่างที่สามก็คือปิกกีตาร์นะคะ เป็นสีดำด้วยนะ เป็นสีเดียวกับกีตาร์เลยอย่างเงี้ยที่เขาสลักไว้นะคะ ขนาด ศูนย์จุดสี่หก มิลลิเมตร นะคะ อีกอย่างก็คือ นี่นะคะ เป็น สายกีตาร์ไว้สำหรับแบบสำรองนะคะ เพื่อเราทำสายน้องขาดนะคะ เราก็จะได้มีสายนี้ เอาไว้เสริมนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อที่ไหนนะคะ เพราะว่าเขาแถมมาให้ จะบอกว่าสะดวกสบายนะคะ ของแถมที่เขาให้มานี่คือ ครบเครื่องมากๆนะ แล้วก็นี่ค่ะเป็น ผ้าเช็ดกีตาร์ Enya จริงๆก่อนหน้านี้เราก็มีกีตาร์ Enya อยู่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ได้แบบนี้มาเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ คือแบบนานๆจะแบบเอาออกมาใช้ทีอะไรเงี้ยแบบเพราะปกติเราก็จะไว้ในกระเป๋าใช่ไหมมันก็กันฝุ่นได้อยู่ประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย นอกจากแบบมาเล่นข้างนอกเยอะแยะฝุ่นจับหรืออะไรเงี้ยก็นานๆเช็ดทีนะคะ เราก็มีสองผืนแล้วในนี้นะ แล้วก็เกือบจะท้ายแต่ยังไม่ท้ายที่สุดนะคะ ก็คือประแจขันคอเห็นไหม เขาก็จะให้ประแจขันคอมานะคะ เพื่อว่า คือจะบอกว่าเนี้ยเราก็เพิ่งจะมีความรู้ด้านนี้มาไม่นานเหมือนกัน คือกีตาร์เนี่ยเขาบอกว่าสายกับบาร์พอเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ปะมันก็จะเริ่มห่างกันเรื่อยๆอะ ทำให้เวลาเรากดคอร์ดที่เป็นแบบอาจจะเป็นคอร์ดทาบหรืออะไรเงี้ยอาจจะยากขึ้นอะไรเงี้ยประแจขันคอนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ ขันเพื่อที่จะให้สายกับบาร์เนี่ยมันใกล้กันดังเดิมนะคะ แบบเหมือนที่เราเล่นแบบสบายๆตามเดิมนะคะ แต่ว่าถามว่าขันเป็นไหมนะคะ เราก็ไม่เป็นนะคะ เอาไปให้ช่างทำที่ร้านน่าจะดีกว่านะคะ ไม่งั้นมันอาจจะแบบอาจจะพังได้นะคะ แล้วก็เก็บของก่อนนะ เพราะเมื่อกี้เนี้ยที่เรารีวิวในคลิปก่อนหน้านี้เราทำของตกไปนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นนะคะ เพราะว่านี่คือฉบับแก้ไขแล้ว ก็อันนี้ ก็คือเขาจะเขาจะห้อยมากับที่หมุนปรับคีย์ของเรานะคะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันอ่าเขาจะมี คิว อาร์ code นะคะสำหรับแอป Enya Music อย่างนี้ก็ถ้าไม่สแกนก็คือไปโหลดใน Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะคะ ในแอปนะคะถามว่ามีอะไรบ้างก็ ในแอปเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างพอๆกับกีตาร์ของเราเลยนะคะ ก็คือก็คือในแอปเนี่ยมันก็จะมี tuner นะคะ เพื่อที่สำหรับแบบปรับเสียงปรับสายของเราให้ตรงคีย์นะคะอ่ามันจะมีไว้สำหรับปรับเรื่อง เบสของกีตาร์ในการที่แบบเป็นไฟฟ้าแบบ อี คิว แบบเอฟเฟกต์ต่างๆอะไรเงี้ยว่าแบบเราอยากจะปรับเสียงตรงนี้ให้แหลมขึ้น ให้ทุ้มลงให้ต่ำลงหรืออะไรเงี้ยคือไปปรับในแอปนะคะ แล้วก็พอเรามาดีดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบตามฉบับที่เราปรับไว้ในแอปเลยนะคะ มันก็จะแบบเป็นเชื่อมต่อกันอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็สะดวกสบายสำหรับแบบ สำหรับคนที่แบบอยากจะปรับเสียงนะคะ แบบโดยที่เราไม่ต้องมานั่งปรับตรงกีตาร์เองนะคะ มาปรับในแอปก็สะดวกสบายดีนะคะ เราก็น่าจะไม่ได้ปรับอะไรแหละ เพราะเราก็เล่นอย่างเงี้ยมันก็ก็พอแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบ เราอาจจะแบบไม่ได้ถนัดดนตรีแบบ ปรับขึ้นปรับลงขนาดนั้นนะเราก็เลยแบบอ่ะเอาตามที่เขาให้มาแล้วกันอะไรเงี้ย มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ไปดูกันได้ถ้าใครมีกีตาร์รุ่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในแอปก็ยังจะมีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ metronome ใช่ไหมที่มันเป็นแบบเสียงแบบติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรเงี้ยเอ่อนั่นแหละก็ข้างในเขาก็จะมีให้นะคะ ข้างในก็จะมีคอร์ดแบบสมมุติเราอยากจับคอร์ดเนี้ยแต่เราไม่รู้ว่ามันจับยังไง ข้างในก็จะมีบอกเลยนะคะ ว่าถ้าเป็นคอร์ดเนี้ย มันจะต้องจับยังไงอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นคอร์ดไว้เยอะมากนะคะ ก็สำหรับคนที่มีกีตาร์รุ่นเดียวกับเราอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะรู้ว่าข้างในแอปพลิเคชันมีอะไรบ้างนะคะ ก็ ไปสนุกกันได้ในแอปนะคะ มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และอย่างที่บอกทุกคนไปนะคะว่ากีตาร์ตัวนี้มีข้อดีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เราชื่นชอบเราก็เลยเลือกที่จะซื้อกีตาร์ตัวนี้มานะคะ ก็ อย่างที่บอกไปใช่ไหมว่าข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีสายชาร์จให้ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวแจ็คนะคะ ไว้เสียบสำหรับต่อไฟฟ้าเข้าแอมป์เพื่อที่จะแบบ ให้มันดังแบบสมมติไปเล่นที่แบบตามฮอลล์ตามอะไรเงี้ยก็ หรือว่าร้านอะไรเงี้ยก็เสียบแอมป์แล้วก็สามารถต่อเข้าได้เลยนะคะ ก็จะมีรูเสียบไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้มันก็จะมีไฟใช่ไหม จริงๆตรงนี้ ก็คือหมุนได้ด้วยนะ เป็นแบบ volume อะแต่ว่าเราก็ไม่ได้หมุนอะไรนะคะ เพราะรู้สึกว่าแค่นี้มันก็ก็ดังประมาณหนึ่งแล้วนะ ถ้าสมมติกดไปนะเขาก็จะมี ไฟขึ้นในแต่ละ ฟังก์ชันของเขานะคะ ว่าแบบแต่ละฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนเดี๋ยวเรามาลองกดดูดีกว่าว่า แต่ละอันเสียงจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับไฟแรกนะคะก็คือสีเขียว อันนี้น่าจะเป็นเสียงแบบให้มันกังวานนะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่า สรุปยังไงกันแน่นะ แต่ว่า เดี๋ยวเราลองดีดให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป ลองจากเขียวเมื่อกี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินนะคะ รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ feel อะคูสติกนะ ก็จะพอในอีกแบบนึงนะคะ คือเจนอะคือไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะ คือก็จะมีเปิดเล่นบ้างอะไรเงี้ยแบบเท่าที่แบบอยากให้มันดังอะ ไฟต่อไปก็คือสีฟ้านะคะ เหมือนมีเสียงคอรัสอะ <laughs> คือคือเล่นไปแล้วเหมือนมีเสียงคอรัสอยู่ในเสียงดนตรีอีกทีหนึ่งอะเออมันจะแบบมีความซ้อนๆกันหน่อยๆ อ่าแล้วต่อไปก็คือสีม่วงนะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่เจนชอบมากที่สุดนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบเหมือนเป็น auto-tune เบาๆอะที่มันจะเป็นเสียงแบบ แวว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 อย่างเงี้ย คือเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ฟังนะ แวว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 เนี่ย คือมันกังวานอะแล้วมันก็เป็นแบบเอ็กโควาววาวเบาๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบมันน่ารักดีอะคือเวลาเล่นมันก็จะแบบเป็น feel แบบขำๆอะไรเงี้ย เออ ก็รู้สึกว่าแบบเสียงเนี้ยก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่แบบ เออ เรารู้สึกชอบนะที่แบบเป็นฟังก์ชันหนึ่งในกีตาร์ตัวนี้นะที่เราเลือกมาแล้วแบบ เออ มีอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเรากดกลับมันก็จะเป็นสีเขียวดังเดิมนะคะ กดค้างก็จะแบบเป็นถ้าสมมติกดค้างก็จะเป็นแบบปิดกับเปิดนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็น้องตัวเนี้ยคือ เราอะตั้งชื่อไว้ว่าเฉาก๊วย คือก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าทำไมถึงเป็นเฉาก๊วย เพราะว่าน้องเป็นสีดำนะคะ คือจริงๆอะตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะได้กีตาร์มาอีกนะคะ คือเราเราคิดว่าเราจะซื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบตั้งชื่อน้องรอไว้เลย พอน้องมาแล้วก็แบบ เฉาก๊วย นี่คือเฉาก๊วยของเรานะคะ ทุกคน ทุกคนจะได้รู้จักในนามน้องเฉาก๊วยนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะซื้อกีตาร์สักตัวหนึ่ง ก็คืออยากให้ทุกคนได้เลือกในสิ่งที่ชอบจริงๆ แล้วก็อยากได้จริงๆ แล้วก็อาจจะในราคาที่แบบไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในหลักพันนะ อ่า ประมาณแบบห้าพันขึ้นอะไรเงี้ย ก็ แล้วแต่โปรโมชั่นของเขานะคะ ก็ทุกคนไปเลือกไปเลือกซื้อเลือกสรรกีตาร์ที่ตัวเองชอบกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยคือมันก็มีหลายอย่างที่เจนชอบ ซึ่งแบบทั้งตัว body ที่แบบ น้ำหนักเบา รวมไปถึงสีที่ชอบ แล้วก็แบบมันก็พกพาง่ายนะคะแล้วแล้วก็อย่างหนึ่ง ลายตรงเนี้ย คือตอนแรกที่เจนเห็นนะ ก็รู้สึกว่ามันก็สวยสวยแล้วนะ แต่คือพอมาเห็นจริงๆอะ คือมันไม่ใช่แค่ลายนะคะ ทุกคนมันเป็นรูอะมันเป็นรูทะลุเข้าไปข้างในไว้สำหรับแบบเหมือนเวลาเล่นอะไรเงี้ย เสียงมันก็จะออกจากตรงนี้ใช่ไหมก็มันก็จะมีรูข้างบนด้วยนะคะ ก็แบบออกคู่กันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็พอนะ คือรู้สึกว่าแบบตอนแรกเราก็สงสัยว่า เออกีตาร์มันเสียงมันจะออกจากตรงไหนหรออะไรเงี้ย แต่พอได้จริงๆแล้วตรงนี้เขามีรูอะไรเงี้ยแบบแล้วก็มีตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ก็เก๋ดีนะคะ เป็นกิมมิคสำหรับตัวนี้นะคะ เอส พี หนึ่ง ของเรา แล้วก็น้องตัวนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งทั้งหมดเลยนะคะ ก็อย่างที่ที่ได้รู้รู้มานะคะ ก็คือเหมือนแบบน้องจะเป็น น้ำหนักเบาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบไม่ได้รู้ข้อมูลสำหรับตัวคาร์บอนไฟเบอร์มากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้ได้จับก็รู้สึกว่าน้องแบบมีความละเอียดของตัว body มากๆอะไรเงี้ยแบบ มันละเอียดแบบมันละเอียดมากๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะหาซื้อกีตาร์นะคะ ก็อย่างที่เราบอกไปใช่ไหมว่า เลือกให้ถูกใจเลือกให้อ่าถูกแบบสิ่งกับสิ่งที่ชอบจริงๆอะไรเงี้ยก็สำหรับวันนี้นะคะคลิป Unbox กีตาร์ของเจนนะคะ ก็เจนอาจจะไม่ได้แบบมีความรู้ในการที่แบบมารีวิวหรือว่าอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับน้องมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันว่าแบบเออทำไมถึงซื้อทำไมถึงแบบเลือกตัวนี้ แล้วก็น้องมีอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าอยากจะไปดูอะไรเพิ่มเติมก็ ไปค้นหาจากแบบที่พี่ๆเขาก็รีวิวกันได้นะคะ ใครหลาย ๆ คนก็น่าจะมีติดไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าแบบเสียงก็เพราะนะคะ ต่อแบบต่อแอมก็ได้ แล้วก็ชาร์จแบบเหมือนชาร์จโทรศัพท์ก็ได้อีกก็สะดวกสบายนะคะ ในการที่จะชาร์จน้อง มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ในแอปพลิเคชันนะคะเขาก็จะมีแบบให้ปรับนั่นนี่ มีความสะดวกสบายครบครันมากๆสำหรับน้องตัวนี้นะคะ ก็มีของแถมอีก มันครบองค์มากๆเลยอะถ้าแบบไม่ซื้อน้องตัวนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะไปตามรอยในการที่แบบซื้อแบบเจนนะคะ ก็ไปไปหาดูได้นะ ไปศึกษาได้ว่าแบบ ชอบแบบไหนชอบหรือเปล่าแบบนี้อะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนเลือกในสิ่งที่แบบชอบจริง ๆ นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะในการรีวิวคลิป Unbox กีตาร์น้องเฉาก๊วยของเรานะคะกีตาร์ EnyaNovaGo SP1 ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจนเยอะๆนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม เพราะว่าถ้าสมมติเจนลงคลิปอะไรใหม่ ทุกคนก็จะได้เห็นกันรวดเร็วเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนก็ต้องลาไปพร้อมกับน้องเฉาก๊วยของเรานะคะกีตาร์ EnyaNovaGo SP หนึ่ง ค่ะ บ๊ายบาย